สุดยอดบรรยากาศเช้านี้ฝนถล่มนะครับ โอ้โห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  ฝนหนักบ่เจ๊นุ้ย
แล้ว
ฝนหนักบ่เมื่อคืน
โอ้หนัก
หนักคักเนาะ
เต้นคอยปิวก็มี
แม่ อู้อ้าว
คือกลาง
ลมแฮงคักข้อยละ เวทีเป็นจั่งใดน้อข้อยว่าตากฝนคัก
เป็นอะไรเขาวัดออกไปเบิ่ง
เห็นแต่ขยะ
ขยะกับวันนี้คนเก็บเหรอ
แบบไหนบุ
50 45 45 เอาไป50
บรรยากาศยามเช้าครับ
45ไม่ได้เลยเก่า
เสียงคนลือ ทุกแลงเศร้า ว่าอ้ายเป็นเมียเจ้า พวกทหารฝรั่ง นี่รถเสี่ยนนท์นะครับนี่ บรรยากาศเช้านี้ อุ้ย ผู้สาวใส่กระโจมอกเนาะ ฝนตกแฮงบ่คืน
นี่มันสภาพ แห้งมากบ่
แ
แห้งบ่
เต็นท์ก็ล่มบ่นี่
ฝนไม่แรงครับ แต่ว่าลมมันแรง
เออ ลม
อยู่กลางทงเนาะ บ่กล้าไปว่าตลาดอะคือเบิ่ง
สุดยอด สุดยอด บรรยากาศยามเช้า ฝนตกแรงมากครับเมื่อคืน ผู้ใดน้อมานั่งอยู่นี่น้อ
กินข้าวแล้วค่ะ
เอาเลยจ้า
หมานเนาะ60รถเพิ่นน่ะ360
มาแต่ไสอีก360
รถเจ้าเนี่ย06
ข้อยซื้อมันเปลี่ยนป้ายแล้ว
กัน
บ่แม่นรถไฟแล้วคันแรก
คือว่าคักแท้หมู่บ้านนี่
คักอยู่คักอยู่
รถตู้แล้วคันแรก 3306
อายุเจ้าของแหม
ดีใจน้ำดีใจน้ำ
60 ที่พ่อคอยซื้อน้ำเราตอนนั้นกี่
ข้อยบ่ถูกได้ 06 หั้น ข้อยซื้อ94พู้นกับ09
เป็นพ่อเขาซื้อเนาะที่มันออกป้ายรถเราออกมาใหม่ๆ3360รถตู้เราน่ะ
ถ้ามันเป็น09รวยประมาณนี้
ลอตเตอรี่เนาะได้บักจังหลายเนาะ เครื่องน่ะเขาก็ได้น้ำเรา
โอ้โห
ซื้อน้ำแข็ง มาก่อน ซื้อเรื่อง
ยอดสุดยอด โอ้ผู้สาวญี่ปุ่น
แต่ข้าวครับคุณพี่ทานข้าวหรือยังคะ
ผู้สาวญี่ปุ่นแหม
แต่ว่าสิบอกที่กำลังสิขึ้นหาอยู่ว่าจะเล่าสิ่งหยังมาฝากผู้ใดก็จะอานิโนโมโตะเลยอานิโนโมโตะซื้ออยู่ไทยก็ได้เนาะ อานิโนโมโตะซื้ออยู่ไทยก็ได้เนาะ
ก่อน ก่อนสิซื้อหยังมาฝากให้เราเอาตัวให้เราหลอดก่อน โอ้วันนี้มีอะไรนี่
ไปต้มน้ำตา
โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ สุดยอดครับวันนี้
กินข้าวไป
ยัง
โอ้ยดับแล้ว ได้บอกพี่ไก่
อันนี้แล้วหรือเปล่านี่ น้ำ
ว่าท่านเด็กหัวดอกเลย
บ่นัวบ่นัว บ่เค็ม ใส่น้ำปลาใส่เกลืออีก บ่ทันมีรสชาติเลย ใส่เกลืออีก ปลาแดกบ่ต้อง
เปรี้ยวได้ไป
<laughs> เปรี้ยวได้แล้วหวานโอเค
หวานเลย
นะ อุ้ย
โอ้ยนั่นจมจ้อย เดี๋ยวสิเปลี่ยนอันใหม่โอ้
มาสิซีมให้
เดี๋ยว นั่นน่ะก็กระจกลองนั่น มันค่อยยาว
นี่บ่เออ พี่น้องก็เลยสิไล่ตา
จางบ่
อืม
เทียมดองอีกบ่
จาง ฮะ
เทียมดองอีกบ่
บ่ความหวานพอละ
เปรี้ยวลงไป
เปรี้ยวได้แล้ว อืม
โอ้เหรอวะ
โอเคละ แต่ว่ามันจะออกหวานๆนะ
คือบ่เห็นอัน
บอกว่าน้ำมันหวานเลยเราไม่ต้องมาหวานเนี่ยหรอก
คือบ่เห็นอีหยังมาลอยผักซี่มาลอย
น้ำตาลพอดี ไก่ต้มน้ำปลามันพอดีเลย
เออ
ไม่ต้องมาหวานเนี่ยเจียวกูได้อยากหวานน้ำตาลให้กูใส่ด้วย
อู้ยเผ็ดเลยไหม
เฮ็ดเดี๋ยวพี่เฮ็ด
ก็เลยเผ็ดเลย
กินรอมีเฮ็ด ใส่บอหมู่บ้านนี่หูคนเลยแล้ว
พ่อใหญ่ยังก็พ่อใหญ่ดมบ่ อันนี้รอบไรนี่
รอบเที่ยงค่ะผัดผัก
อ่า
ใส่หมูแต่เขาแยกก้านเขาไม่แยกไง มันจะไม่สุกไง
นี่แม่กินยังฮะ
ไม่รัก เขาจิ้มหนัง
โอ้โอ้ ข้อยซีมันนะเผ็ดข้อยเลยสิกินข้าวเหนียว
จิ้มเอียง
หั่นละ น้ำจิ้ม
กินแก้วแสบท้องเลยแล้วผมก็ยังซีมเลยแล้วซีมแสบท้องไป3 ชั่วโมง เป็นไงนะ
เวลาเดี๋ยวเจอกันนะ
ตั้งนั่นล่ะ ตั้งนั่นล่ะเดี๋ยว
ชัยภูมิจะไปก่อน
ไปไส
เฮ็ดคนนะเขา
แล้วดูเลย
ไปชัยภูมิ ไปก่อน หา แต่ว่าที่หาเขาเห็น
ลมแห้ง
ลือเลยลือเลย บ่ต้องการ
มันต้องกลาง มันบ่มีประโยชน์ไหม
ขอบคุณ100คิวงานจากกานต์ชัยเอนเตอร์เทนเมนต์บอก100คิวงานเลยนี่ป่ะเนี่ยเอาเปิดตัวแล้ว
200พุ่นแล้วเนาะ
เอื้อ
เหมาหมดเลย
แต่กานต์ชัยเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ไปเอา100คิวงานเลยนะ
เสียใจเขาจะไปเปิดสำนักแล้ว
โอ้สำนักแล้ว
แมน
เอาอันนี้หาตรงๆเมื่อคืนนี่ฟันว่าหาอีหลีมันบอ
แมนแต่ว่าไม่ใช่คันนี้คันอยู่บ้าน
คันนี้แมันบอ คันไหนเบอร์ไหน
2590
เอามาจับมือครับผม
เป็นหยัง
สปป
2590
ขั้นใด2590ขั้นออกไม่ปิกอัพนั่นบอก
คันอยู่บ้าน
อัน2509มันสิขั้นนี้กันนะ
อันนี้ 2709
สองเจ็ด
9
แต่ว่าสองหาเขาก็ไม่เจ็ดเก่าหลายคน
คันถือบอกบ่ถือแค่3งวดได้แขนคืออยู่เด้อสิบอกให้
เผาเผา เผา เผาสำนัก
อย่าเล่นนะ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
สำนัก
นั่นเรียกเรา